สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการซื้อขายคริปโตบน OKX กันว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกให้เลือกตรงเทรดในหน้าต่างหน้าแรก และคลิกไปที่การซื้อขายขั้นพื้นฐาน OKX มีโหมดบัญชีด้วยกัน 4 โหมด คือ 1. Simple 2. Single Currency Margin 3. Multi Currency Margin และ 4. Portfolio Margin สามารถตรวจจับการซื้อขายคริปโตในทุกบัญชีได้ และในส่วนการค้าขั้นพื้นฐาน คุณสามารถเลือกหมวดต่างๆ ได้โดยใช้ไอคอนรูปเฟือง จากนั้นเปิดใช้งานโดยค่าเริ่มต้นในบัญชีใหม่ จะใช้โหมด Simple ให้เลือกที่สกุลเงินดิจิตอลของคุณ จากนั้นใส่โอนจากบัญชีเงินทุนของคุณไปยังบัญชีซื้อขาย จากนั้นไปที่การซื้อขายขั้นพื้นฐาน และเลือกที่จุด และเลือกคู่การซื้อขายโดยการค้นหาหรือการปัดนิ้ว เลือกคู่การซื้อขาย สกุลเงินหลักใน ticker ตัวแรกทางด้านซ้าย อันที่สองทางด้านขวาเรียกว่าสกุลเงินอ้างอิง เชิงเทียนสีเขียวและสีแดงบนกราฟคือราคาของคุณ มันแสดงให้เห็นว่ามันเคลื่อนที่อย่างไรในช่วงเวลาที่เลือก คลิกที่ช่วงที่ด้านบน เพื่อเปลี่ยนระยะเวลาที่แท่งเทียนแต่ละอันเป็นตัวแทน ด้านบนและด้านล่างของตัวแท่งเทียนนี้คือราคาที่เทียนแต่ละอันเปิดและปิดเส้นหรือไส้ตะเกียง มันแสดงการเคลื่อนไหวของราคานอกเหนือจากราคาเปิดและปิดของแท่งเทียน ตัวเลขข้างคู่ซื้อขาย ราคาปัจจุบันในสกุลเงินอ้างอิง ซึ่งมักจะเป็น USDT ราคา USD ของสกุลเงินหลัก และกำไรหรือขาดทุนตลอด 24 ชั่วโมง ราคาสูงและต่ำ แสดงปริมาณและการหมุนเวียน คำสั่งซื้อและประวัติการค้าอยู่ด้านล่างขวา ตัวเลขสีแดงแสดงถึงคำสั่งซื้อขาย ตัวเลขสีเขียวแสดงถึงคำสั่งซื้อ ปริมาณของสินทรัพย์อ้างอิงที่มีการซื้อขาย และเวลาจัดส่งในสมุดสั่งซื้อ หรือเวลาดำเนินการภายใต้ประวัติการทำธุรกรรม คุณจะเห็นมันตรงนี้ ป้อนประเภทรายละเอียดธุรกรรมของคุณในแผงคำสั่งซื้อ คำสั่ง Market Order จะทำให้การซื้อขายของคุณในราคาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดำเนินการทันที และคำสั่งจำกัดจะวางคำสั่งซื้อของคุณเท่านั้น ในราคาที่คุณป้อนหรือดีกว่า ดำเนินการกรอกราคาและปริมาณที่คุณต้องการ และคลิกซื้อหรือขาย เมื่อคำสั่งซื้อของคุณเต็มแล้ว คุณสามารถดูสินทรัพย์คริปโตได้ ในส่วนการซื้อขายขั้นพื้นฐาน คุณจะเห็นภายใต้สินทรัพย์ เปิดตำแหน่งในแท็บเปิดคำสั่งซื้อ และดูประวัติการซื้อขายของคุณในตัวเลือกประวัติการสั่งซื้อ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ